เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่เคยบวชเรียนเป็นสามเณรในช่วงปิดเทอมที่วัดใกล้ๆบ้าน เนื่องจากอยู่ในวัยกำลังซน ประกอบกับวัดแห่งนั้นมีสามเณรอีกหลายรูป ตกเย็นพอฟ้าเริ่มมืดก็พากันวิ่งเล่นตามประสา แต่เนื่องจากในวัดไม่ค่อยมีอะไรมากนักที่จะสามารถกระตุ้นความสนใจความตื่นเต้นของสามเณรในวัยนี้ได้ กระทั่งวันหนึ่งจึงนึกพิเรนไปวิ่งเล่นกันที่โกดังเก็บศพ หนักเข้าก็พากันงัดโลงเพื่อดูข้างใน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสยดสยอง ผมบวชอยู่ที่วัดนี้ประมาณ5 ปีจึงได้สึกออกมา และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมได้สึกออกมาแล้ว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่วัดกำลังเตรียมจัดงานเทศกาลใหญ่ ผมได้ไปช่วยสามเณรเตรียมงานต่างๆภายในวัด โดยหลวงพ่อให้เอาผ้าสีไปขึงไว้แถวแถวเมรุเผาศพ หลังจากขึงผ้าเสร็จเรียบร้อย เวลาก็ประมาณ 5:30 น.ก็ได้พากันไปเดินเล่นแถวแถวโกดังเก็บศพ แถวแถวนั้นเป็นที่เล่นประจำของพวกผมและเพื่อนๆ หลังๆมีการปลูกสร้างคอนโดขึ้นข้างๆวัด ทางวัดจึงทยอยนำศพออกจากโกดัง จนเหลืออยู่แค่ศพเดียว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ถูกย้ายออกไปกับศพอื่นๆ ตอนนั้นผมและสามเณรอีก2 รูปเกิดคิดพิเรนกันขึ้น โดยจะพยายามงัดโลงดู เพราะอยากรู้ว่ามีศพอยู่ข้างในหรือเปล่า จึงได้ไปดึงราวตากผ้าที่หลังกุฏิเพื่อจะใช้เป็นเครื่องมือในการงัด พอเปิดประตูช่องเก็บศพ ผมก็ใช้ราวตากผ้าซึ่งเป็นท่อนเหล็กงัดฝาโลงขึ้น งัดไปงัดมาฝาโลงเกิดแตกจนเปิดอ้าออก แต่ก็เปิดขึ้นได้แค่ประมาณคืบเดียว เพราะว่าติดเพดานช่องเก็บศพ ผมจึงพยายามมองเข้าไปในโลง แต่ก็ไม่พบอะไร เห็นเพียงแต่ความมืด ประกอบกับช่วงนั้นพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเต็มที เพื่อนเณรจึงยื่นไฟแช็กให้ และบอกให้ใช้จุดส่องดู ผมก็รับไฟแช็กมา และยื่นมือเข้าไปในโลงศพ แล้วก็จุดไฟแช็ก ภาพที่เห็นทำให้ผมตกใจจนร้องลั่น พร้อมกับชักมือออกมาทันที สิ่งที่เห็นคือซากศพแห้งๆที่นอนพนมมืออยู่ในโลง ด้วยความตกใจ ผมจึงรีบวิ่งกลับไปที่ศาลาการเปรียญ โดยมีเพื่อนทั้งสองวิ่งตามติดมาข้างหลัง เวลาย่างเข้า1 ทุ่ม ผมเดินกลับไปนอนที่บ้าน ซึ่งวันนั้นคุณพ่อได้ไปช่วยงานที่วัดจนดึก ที่บ้านจะเหลือแค่น้าชายคนเดียว ผมเข้านอนประมาณ4 ทุ่ม แต่มารู้สึกตัวตื่นกลางดึก ไม่แน่ใจว่าเป็นเวลากี่โมง เพราะได้ยินเสียงบางอย่างดัง ตุบ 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 อยู่แถวๆปลายเตียง ผมพยายามจะลืมตาขึ้นมามอง แต่ก็ต้องตกใจ เพราะว่าไม่สามารถลืมตาขึ้นได้ เหมือนกับว่ามีอะไรหนักๆมากดทับที่เปลือกตาไว้ เสียงปริศนามันเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เข้ามาข้างๆเตียง จนผมต้องใช้นิ้วมือแยกเปลือกตาออก เพื่อดูให้แน่ใจว่ามันคืออะไร ภาพที่ผมเห็นก็คือ ซากศพแห้งๆ กำลังเดินไปเดินมา ลักษณะพนมมือมัตตาสัก โน้มลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ค่อยๆก้าวเดิน เหมือนคนที่อิดโรย ผมตกใจสุดขีด ดวงตาเบิกโพลง ตัวแข็งทื่อ ร้องตะโกนลั่นเหมือนคนสติแตก แต่กลับไม่มีเสียงออกมาจากลำคอ สิ่งนั้น เดินวนไปวนมารอบๆ อยู่ในห้องช้าๆ โดยไม่มีท่าทีสนใจผมเลย ผมนอนมองอยู่นานพอสมควร จนสามารถเห็นทุกส่วนของศพได้อย่างชัดเจน ลูกตาลึกโบ จมูกเหลือเพียงแค่สันบางๆ ไม่มีริมฝีปาก ทำให้สามารถเห็นฟันสีเหลือง ที่เรียงกันเป็นซีก ช่วงลำตัวเป็นเพียงซากหนังแห้งๆสีเทาๆ หุ้มโครงกระดูกกระหล่อง เดินโซซัดโซเซ เหมือนว่าพร้อมที่จะล้มกองลงไปกับพื้นได้ทุกเมื่อ ผมทนมองภาพอันน่าขนลุกนั้นต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว รวบรวมแรงเฮือกใหญ่ ร้องตะโกนเรียกน้าชายลั่นห้อง จนมีเสียงหลุดออกไปจากลำคอจนได้ อีกไม่กี่อึดใจต่อมา น้าชายก็วิ่งเข้ามาในห้อง พร้อมๆกับร่างอันน่าขนหัวลุกนั้น ก็ค่อยๆจางหายไป ผมลุกพรวดขึ้นจากเตียงบอกกับน้าชายว่าโดนผีหลอก และขอให้น้าอยู่เป็นเพื่อนจนถึงเช้า วันต่อมาผมรู้สึกเหมือนจะจับไข้ จึงรีบไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัด และไปเจอเข้ากับเพื่อนเณร เพื่อนเณรก็บอกว่าเจอเหมือนกัน ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่า ตอนกำลังเดินไปอาบน้ำที่ห้องน้ำหลังวัด เห็นศพแห้งๆที่อยู่ในโกดัง ยืนขย่มอยู่บนต้นโพข้างๆห้องน้ำ และค่อยๆไต่ลงมาจากต้นโพ เพื่อนเณรจึงรีบวิ่งเข้ากุฏิ ส่วนเพื่อนเณรอีกคนนอนจับไข้อยู่ในกุฏิ ผมได้เข้าไปหา เพื่อนเณรจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนตอนกำลังจะนอน ได้ยินเสียงคนเคาะที่หน้าต่างกุฏิ จึงลุกขึ้นไปเปิดดู ปรากฏว่าเห็นศพแห้งๆ ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าต่าง แต่มีหัวเป็นสุนัขสีดำ น้ำลายเหนียวๆยืดออกมาจากปาก เมื่อหลวงพ่อทราบเรื่องทั้งหมด จึงได้ให้จัดเครื่องเซ่นคาวหวาน ไปขอขมาที่หน้าโกดังเก็บศพ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของผม